จากทั่วโลกอาทินกเขาไม่ขันนกกระจอกไม่ทันกินน้ำล่มปากอ่าวอสุจิไม่แข็งแรงมีบุตรยากไม่พอใจกับขนาดของน้องชายและอีกหลายอุปสรรคปัญหาครองคู่เพียงเพราะคุณใช้ Super Dmaxx เพราะ Super Dmaxx คือผลิตภัณฑ์ที่นักวิจัยจากสถาบันชั้นนำทั้งในยุโรปและเอเชียร่วมกันคิดค้นจากตำราสมุนไพรโบราณเพื่อบำรุงสุขภาพเพศท่านชายอายุนับพันปีจากสมุนไพรหายากสามทวีปอันได้แก่โยฮิมบีนสมุนไพรหายากในทวีปแอฟริกาตะวันตกไนจีเรียและแคเมรูนช่วยสร้างฮอร์โมนกระตุ้นการทำงานของสมองเพิ่มอารมณ์ขยายหลอดเลือดให้อวัยวะแข็งตัวและใหญ่ขึ้นมีความสุขมากกว่าปกติตองก้าอาลีจะช่วยสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตเพิ่มขนาดเจ้าโลกให้ใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นเพิ่มสเปิร์มและปริมาณอสุจิให้แข็งแรงลดปัญหาการมีบุตรยากสารสกัดจากหญ้าแพะช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนเพศชายเพิ่มสเปิร์มกระตุ้นประสาทรับความรู้สึกไวต่อสัมผัสและสิ่งเร้าทางเพศขยายหลอดเลือดสลายไขมันที่คั่งค้างในหลอดเลือดซึ่งสมุนไพรเหล่านี้หายากและมีราคาที่สูงมาสกัดคุณค่าบริสุทธิ์ด้วยลิขสิทธิ์เฉพาะอย่างลงตัวคงคุณค่าและยังเสริมประสิทธิภาพความแข็งแกร่งในความเป็นชายให้กับคุณด้วยส่วนผสมของสมุนไพรที่บำรุงสมรรถภาพให้แข็งแรงทนสมใจที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้ได้แก่ แอล อาร์จินิน รากมาค่า วูฟเบอรี่ และโสม หลังจากที่รับประทาน Super Dmaxx คุณจะพบความเปลี่ยนไปกับความเป็นชายในตัวคุณเติมความสุขให้กับชีวิตครอบครัวกล้ามเนื้อแข็งแรงเพิ่มรอบเพิ่มรักให้ชีวิตคู่สมบูรณ์แม้อยู่ในช่วงที่สูงวัยเพิ่มความเป็นหนุ่มกระฉับกระเฉงย้อนวัยสุขภาพแข็งแรงไม่เหนื่อยง่ายที่สำคัญผลการวิจัยยังพบว่าหากรับประทานประจำช่วยเพิ่มปริมาณอสุจิให้อสุจิแข็งแรงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการมีบุตรซึ่งสมุนไพรเหล่านี้หายากและมีราคาที่สูงมาสกัดคุณค่าบริสุทธิ์ด้วยลิขสิทธิ์เฉพาะอย่างลงตัวเพื่อกำจัดทุกปัญหาเพศชายให้หมดไปอย่างถาวรยังช่วยลดการเสี่ยงเป็นโรคประจำตัวเมื่ออายุมากขึ้นจึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไม Super Dmaxx จึงเป็นที่นิยมและครองใจครองความเป็นอันดับหนึ่งของสุดยอดผลิตภัณฑ์แห่งความเป็นชายที่พิสูจน์จากยอดขายทั่วโลกโปรโมชั่นไม่คว้าไม่ได้โปรโมชั่นที่หนึ่ง หนึ่งกระปุกหกสิบแคปซูล หกพัน บาทเหลือ สองพันสองร้อย บาท สองกระปุกเหลือ สี่พัน บาทโปรโมชั่นสอง หนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลปกติ สามพัน บาทเหลือ หนึ่งพันสองร้อย บาท สองกระปุกเหลือเพียง สองพันสองร้อย บาทเท่านั้น Super Dmaxx อันดับหนึ่งครองใจผู้ชายตัวจริง